Digital ด้วย ไม่มันไม่อยู่แค่อนาล็อกแล้วครับมันไปสู่ยุค Digital นะครับที่เขาเรียกกัน ผมคิดว่า น่าจะยืนยันที่ Digital ครับ
ส่วนตัวผมเลือก Film อยู่ เหตุผลก็คือ Digital เนี่ยทุกอย่างมันคือความแน่นอนนะครับ เรา ทุกวันนี้เนี่ยเวลาเราออกกองเนี่ย มอนิเตอร์ที่เราเห็นภาพในนั้นเนี่ย แทบจะเรียกได้ว่าเป็น identical กับสิ่งที่จะไปฉายบนจอที่บ้านลูกค้าเลย มันทำให้ขาดเสน่ห์ของ Film ไป ตรงนี้สำคัญ น้องๆอาจจะไม่เคยมีความรู้สึกนี้ครับ แต่พวกพี่ๆผมรับรองได้ว่ามี ตรงนี้คือเสน่ห์ของ Film ว่าสิ่งที่เราถ่ายมา เราภาพที่เราเห็นเนี่ย เราจะไม่รู้เลยจนถึงวันที่เราล้าง Film ออกมาเข้าไปห้อง telecine มันทำให้ เขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนกับ
ความตื่นเต้น
ตื่นเต้นด้วย แล้วมันจะทำให้เรามีความ เราจะเตรียมตัวในการทำงานมากขึ้น เราจะไม่แบบว่า เฮ้ย นี่ไง เสร็จแล้ว ได้แล้ว เราจะมีความรอบคอบในการทำงานมากขึ้น แล้วก็มีการ prepare ตัวเราเอง เรียนรู้ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้มันพลาด เพราะว่าเราไม่รู้นี่ว่าสิ่งที่เราถ่ายไปเนี่ยมันจะผิดพลาดขั้นตอนไหนก็ได้ ไปรู้อีกที ตายแล้ว ปิดกองไปแล้ว ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เก็บของกลับบ้าน รื้อฉาก รื้ออะไรหมดแล้ว ล้าง Film ออกมา ไม่ติด นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ เลือก Film เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าสังเกตดีๆนะครับ กล้อง Digital ไม่ว่าจะ format อะไรก็ตาม ที่เขาพูดถึงจุดขายของเขาทุกอย่างก็ตาม เขาจะเอากลับไปเทียบกับ Film
อืม
เริ่มต้นด้วยกล้อง
5D
ใช่ ทุกกล้องตอนนี้เขาจะเคลมว่าเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยเท่ากับ Film ซูเปอร์ 35 เขาอิงกลับไปที่
อืม
Film เฉดสี 4K เนี่ยมันจะเทียบเท่ากับ Film ซูเปอร์ 35 resolution มันนะครับ
อืม
แล้วเขาก็พยายามทำให้เฉดสีเนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพื่ออะไร เพื่อให้เทียบเท่ากับเฉดสีที่เราได้จากการถ่ายด้วย Film อันนี้มัน ก็แต่ว่าโดยระยะที่ Digital มันเกิดขึ้นมาเนี่ยภายในไม่กี่ปีเนี่ยมันพัฒนาไปเร็วมาก ถ้าจะเห็นนะฮะ อันนี้ กล้องตัวนี้เนี่ยคือกล้อง High Definition ตัวแรก ของโลกที่เป็นระบบที่เป็นถึงระดับ professional เลย อันนี้คือกล้อง Panavision 24p
อืม
บันทึกด้วยเทป อันนี้ออกมาเมื่อประมาณ